ไม่มีใครเอาใจซ่าเท่ากับบ้านนี้อีกแล้วลูก
ของใครครับ อ่าพี่มีจ่ายตังค์ไหม
ซ่าโชคดีที่สุดแล้วรู้ไหมที่มาอยู่บ้านเนี้ย มาเลือกเกิดที่บ้านเนี้ย โชคดีมากๆเลยรู้ไหมลูก เพราะว่าทุกคนรักแล้วก็ตามใจซ่าหมดเลย ดูพ่อจ๋าไปเอาพัสดุของลุงหมี มากินต่อแล้วลูกกินให้หมดเลย มาเร็ว เนี่ย ยังเหลืออยู่นิดนึง มาเล็มมาเล็ม ซ่าออกมาเร็ว ออกมาเร็วหนูจะเข้าไปทำไมอะลูก ฮะ ออกมาเร็วๆ ชอบมุดกล่องจังเลย เข้าไปเล่นอะไรน่ะ ฮะ กล่องมันเล็กนิดเดียวเองอะ ออกมาเร็วๆ เออ ชอบเล่นจังเลยกล่องอะเราอะ กินเกลี้ยงแล้วใช่ไหมอาหารเนี่ย หืม โอ้ยยังจะมาเล็มอีก โอ้ยพอเถอะ วันนี้กินสองรอบแล้วอาหารเปียกหนูอะ เอาละหาที่เล่นอีก หาที่เล่นอีก เราขึ้นไปทำไม ฮะ ซ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ก็ลงไม่ได้มันก็เรียกพ่ออยู่นั่นแหละ
ทุกทีเลยเป็นอย่างเงี้ย ทุกทีแล้วก็ขึ้นไปบ่อยจัง เอาลงมาลูกมา โอ้ เดี๋ยวก็ตกแข้งขาหักหรอกเนี่ย ไหน
ดื้อ
ดูหน้าคนดื้อหน่อยดิ ทำไมหนูดื้ออย่างเงี้ยลูก พ่ออ้อบอกกี่ทีแล้วว่าอย่าขึ้นไป โอ้ย
ลงไม่ได้ก็เรียกพ่อ